สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวรถ Mazda 2 ปี 2011 นะครับ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ เข้ามาดูช่องรถราคาถูกของเรานะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่กด Subscribe ช่องให้เราด้วยนะครับผม ของเรามีหน้าเว็บไซต์Rod Rakatook .com ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรถแล้วก็เข้าไปดูเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ของเราได้ครับในนั้นจะมีรถอยู่ หลายยี่ห้อหลายรุ่นเลยครับผม โอเคสำหรับคันนี้นะครับ จะเป็น Mazda 2 ปี 2011 นะครับ เป็น HATCHBACK SPORTS GROOVE นะครับผม แล้วก็ สำหรับคันนี้นะครับ เครื่องอยู่ที่ 1.5 อันนี้ผมจะรีวิวให้ดูรอบคันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของสเปคผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ คันนี้ ราคาของรถคันนี้หรือรถคันอื่นๆที่อยู่ ในช่องของเรานะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่ด้านล่างของวิดีโอรถ คันนั้นๆนะครับ ด้านล่างจะมีทั้งราคาสเปค แล้วก็ลิงก์ไปที่หน้าเว็บไซต์ที่เพื่อนๆสามารถไปดูรายละเอียด หรือรูปภาพเพิ่มเติม ในมุมต่างๆของรถที่เราถ่ายเอาไว้ได้ครับ โอเคครับ แล้วก็ คันนี้นะครับ ขนาดเครื่องที่ 103 แรงม้านะครับ แล้วก็ คันนี้ใช้น้ำมัน E20 ได้ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าครับผม สเปคอื่นสำหรับคันนี้นะครับ มีระบบ ป้องกันล้อล็อก ABS ด้วยครับผม มีการกระจายน้ำหนักเบรกผ่านระบบ EBD พร้อมโครงสร้างนิรภัย ไมดัสนะครับผม ตอนนี้ยังอยู่ในตัวส่วนของห้องเครื่องนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับคันนี้นะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหารถ Eco Car ไซส์เล็กนะครับ Mazda 2 นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน ตัวเลือกหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่ชอบรถที่กระทัดรัด จอดง่าย คันไม่ใหญ่มาก แล้วก็สมรรถนะอยู่ในจุดที่ โอเค ถือว่าขับสนุกครับผม ต่อไปผมจะพูดถึงสเปคเพิ่มเติมนะครับ คันนี้ รอบคันเนี่ยคือจะมีกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกครับ คันนี้กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับผม มีระบบเซ็นทรัลล็อค แล้วก็พวงมาลัย power ครับ คันนี้มี แอร์แบ็ก 2 ใบครับ คันนี้ใช้ระบบเกียร์ออโต้นะครับผม เมื่อกี้ผมลืมพูดถึงเนาะ อันนี้เป็นด้านหลัง เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งเลยนะครับ เป็น HATCHBACK 5 ประตูเนาะ ก็ราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 238,000 นะครับผม สำหรับการผ่อนนี่ตกเดือนหนึ่งไม่เกิน 5,000 นะครับ อยู่ที่ 4,000 ปลายๆเนาะ โอเค คันนี้ผมจะรีวิวอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ